สุดสงสาร ปุ๊ ปิยมาศ จำใจหย่ากำธรสามีที่รักมาก ปุ๊ให้สามีคนนี้เป็นรักเดียว ดารารุ่นใหญ่แม่ ปุ๊ ปิยมาศ โมนยกุลที่อยู่ในวงการมาหลายสิบปีขึ้นชื่อเรื่องความสวย และฝีมือที่ยอดเยี่ยมที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจ ถึงเรื่องราวความรักที่เธอนั้นมีรักแรกและเป็นเพียงรักเดียวของเขาทั้งชีวิต ในอดีตตอนที่เธอเข้าวงการแรกๆเป็นยุคที่ดาราถูกกีดกันเรื่องความรักเป็นอย่างมาก ทางค่ายดูแลเหมือนไข่ในหิน ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ แต่เธอได้พบรักกับกำธรทัพคไลที่ตอนแรกไม่ได้ชอบเขา แต่ด้วยเขานั้นดูแลดูไปรับไปส่ง คอยขับรถให้จนสุดท้ายก็แพ้ความดีของเขา ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ต้องแอบคบกัน ด้วยความที่แม่ปุ๊เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง คิดว่าความรักของทั้งคู่ไม่ได้ผิด ไม่ได้ไปแย่งใครมา เลยแอบหนีไปแต่งกันที่ต่างจังหวัด ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมานานถึง 20 ปี ช่วยกันทำงาน เจ้าตัวเป็นนางเอก ส่วนสามีเป็นผู้อำนวยการสร้าง แต่ไม่น่าเชื่อว่าทั้งคู่ต้องแยกทางกัน เพราะสามีของเธอดันไปมีครอบครัวใหม่ ทั้งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน จนพักหลังเริ่มสังเกตได้มันรู้สึกแปลกไปจึงตัดสินใจเลิกกัน แล้วก็แยกกันอยู่ ตอนนั้นเธอเสียใจมากแต่ก็ต้องยอมปล่อย เพราะอีกครอบครัวมีบุตรที่เธอนั้นมีให้ไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดอีก คืออดีตสามีนั้นไม่สบายหนัก แล้วจากไปในที่สุด ซึ่งแม่ปุ๊เธอก็ได้ดูแลจัดการเรื่องต่างๆ จนวินาทีสุดท้าย นับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน เธอก็ขอไม่มีใคร ให้กำธรเป็นเพียงรักเดียวและรักสุดท้าย